ตอนที่ ห้า ศิลปะแห่งการปล่อยวาง กลับมาอยู่กับตัวเองอย่างสงบและเข้าใจมากขึ้น สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Beyond the Blues วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหนึ่งที่หลายคนเข้าใจผิด นั่นก็คือการปล่อยวางคำว่าปล่อยวางนี้เรามักจะได้ยินบ่อยมาก ปล่อยวางซะอย่าไปคิดมาก แต่จริง ๆ แล้วมันหมายความว่าอย่างไร และที่สำคัญคือ มันไม่ใช่การไม่สนใจ หรือการยอมแพ้อย่างที่หลายคนเข้าใจ ผมขอเริ่มด้วยเรื่องจริงให้ฟังนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอมีความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้ว แต่เธอยังติดอยู่กับมัน ทุกวันเธอคิดถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้น คิดว่าถ้าเธอทำอย่างนั้นอย่างนี้มันอาจจะไม่จบ เธอโกรธตัวเอง โทษตัวเอง และใช้เวลาหลายเดือนอยู่กับความคิดเหล่านี้ จนเธอเริ่มรู้สึกว่าชีวิตของเธอหยุดนิ่ง ไม่สามารถเดินหน้าต่อได้ แล้ววันหนึ่งเธอได้คุยกับคนหนึ่งที่ผ่านประสบการณ์คล้ายๆกัน คนนั้นบอกกับเธอว่า การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราลืมหรือไม่สนใจ แต่มันหมายความว่าเรายอมรับว่าสิ่งนั้นอยู่ แต่ไม่ปล่อยให้มันควบคุมเรา ประโยคนี้เปลี่ยนมุมมองของเธอไปเลย เธอเริ่มเข้าใจว่าการจะก้าวต่อไปได้ เธอไม่จำเป็นต้องลืมอดีต แต่เธอต้องหยุดปล่อยให้อดีตกำหนดปัจจุบันของเธอ นี่คือสาระสำคัญของการปล่อยวางครับ มันไม่ใช่การทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ใช่การบังคับให้ตัวเองลืม แต่มันคือการยอมรับความจริง แล้วเลือกที่จะไม่ให้มันครอบงำชีวิตของเราต่อไป